สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพุธที่ 25 มกราคมนะครับ 16:53 น.ครับเราดู ภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ XAU นะครับภาคกลางวันเป็นการ นะครับ sideway down นะครับก็เราดูภาพของวันก่อนหน้านิดนึงนะครับ วันก่อนหน้าเป็นลักษณะของการ ยก high ขึ้นมาที่นี่นะครับ แล้วก็เมื่อคืนนะครับมีแรงขายลึกๆลงมาเป็น sideway down นะ เป็นลักษณะของการย่อแล้วก็เด้งแล้วก็ย่อลึก นะครับแนวย่อตรงนี้ ถ้าเราใช้ Fibo Retrace วัดนะครับตีไปขวามือนะครับ เมื่อคืนน่าจะลงมาแนวสำคัญพอดี นะครับ 81% นะครับ 1917 นะครับจะบอกว่าเวลาเราเทรดในภาพพวกนี้นะครับ สังเกตว่าเวลามันย่อมันย่อลึกนะ ครับมันย่อลึก แสดงว่าเวลาเราเข้าในภาวะพวกนี้นะครับ เราอาจจะต้องดูแนวกลับตัวก่อนนะครับตามสัดส่วนสำคัญพวกนี้นะครับอาจจะเป็น 61.8% นะครับหรือว่า 81% นะครับอันนี้ลงมา 81 ใช่ไหมครับถ้าเราตั้งรับเนี่ย ก็ควรเห็นเขามีแรงซื้อกลับมาแบบนี้ นะครับไม่ควรไปไล่ราคานะเพราะว่า เวลาไล่ราคามาเสร็จสมมติว่าเห็นเขาย่อมาแค่นี้เสร็จเรา buy นะครับพอ buy เสร็จมันไม่ผ่าน high มันขายลึก นะครับถ้าเรามองขึ้น ก็ควรตั้งรับในโซนที่มันเป็นนัยสำคัญ นะครับถัดมานะครับก็เห็นเขาปรับขึ้นมา พอปรับขึ้นมามันเป็นลักษณะของการเด้งนะครับเราตี Fibo retrace นะครับตีไปขวามือนะครับ Fibo 0อยู่ด้านล่างนะ Fibo 100อยู่ด้านบนนะครับสังเกตว่า เมื่อคืนขึ้นมานะครับมีย่อมานิดนึงนะครับแล้วก็ขึ้นย่อขึ้นย่อ อันนี้มันติดอยู่ประมาณ นะครับเลย Fibo 8% ไปนิดนึงแล้วก็ sideway down ลงมานะ ลองวัดดูว่าไอ้ที่มันย่อลงมามันย่อเท่าไหร่นะ สรุปว่าไอ้ชุดที่ขึ้นไปเมื่อคืนแนวโน้มประมาณนี้นะขึ้นไปก่อน นะครับแล้วก็ที่ย่อกลางวันนะ อาจจะตี trend line กด high นี้ไว้ก่อนนะครับ ก็ลงมาทดสอบแล้วเหมือนจะเด้งใช่ไหม ใช้สัดส่วนสำคัญวัดนะครับ low กับ high ก็ย่อมาเซว่า 61.8% นะครับตอนนี้เหมือนจะพักๆอยู่ นะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยไอ้ ชุดที่เด้งกลับไปนะ กรอบการเทรดเนี่ยรอบที่ใกล้สุดน่าจะเทรดในกรอบนี้นะครับ กลางวันเนี่ยเขา ที่เห็นก่อนหน้านี้ที่ลงมานะลงมานะครับเด้ง แล้วก็ลงมานะครับเดี๋ยวลองวัดสัดส่วนนิดนึงครับ high low แล้วก็ high นะ ก็ อันนี้มันเป็น sideway down 3คลื่นนะครับแล้วก็มียก high ยก low กลับมานะครับที่ยก high ยก low กลับมาเป็นลักษณะของการเด้งนะ มัน ไม่ผ่าน 6.8% นะถ้าหลุด low ตรงนี้ลงต่อนะ ถ้าหลุด 1925 ลงต่อนะครับแต่ถ้าไม่หลุด มันก็จะเด้งกลับ ถ้าเด้งกลับได้ประมาณไหนนะ นะครับให้ไว้2ไอเดียนะ ไอเดียที่1ก็คือมันลงต่อ นะครับไอเดียที่2คืออาจจะย่อแล้วเด้งขึ้นใหม่ภาพมันน่าจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเด้งนะ เขาจะย่อลงมาแหละแต่ว่าจะไม่ทำลงใหม่แล้วก็จะเด้งกลับทางนี้ นะครับ อีกอันนึงนะครับลงเลยนะครับถ้าลงเลย มันจะลงเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกถ้าย่อนะไม่หลุดตัว1927นะครับแนวที่พอจะเด้งกลับไปให้นะ ก็อาจจะแถวประมาณ35นะครับถ้าในกรณีเด้งไกลนะครับผ่านไฮเดิมมา1930เนี่ยอันนี้ขึ้นต่อนะ ถ้าผ่านตรงนี้มานะครับมันจะเป็นขาขึ้นนะครับ นะครับถ้าผ่าน1939นะแต่ถ้าไม่ผ่าน ภาพมันจะลงต่อแบบนี้เลยนะครับ ถ้าลงต่อเราก็จะวัดแบบนี้ลงมานะครับแต่ว่าเงื่อนไขจะต้องไม่นิวไฮผ่าน1933นะครับถ้าเขาลงต่อลงมานี่เลยนะครับ โดยที่ถ้าจะลงมาต่อ ก็ จะต้องหลุดโลก่อนหน้ามา1925ถ้าหลุด1925มานี่นะครับ ใกล้ๆ1919 1920นะครับก็ อาจจะมองยากนิดนึงนะเพราะว่ามันอยู่ใน time frame เล็กๆนะครับก็ให้มองว่าถ้ากรณีหลุด low ลงนะครับ1919ถ้าเบรกกลับไป นะ ก็ลุ้นไปทดสอบ high นี้ นะครับถ้าผ่าน39ก็ขึ้นต่อ นะครับทีนี้ ระหว่างวันนะครับมันมีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับเมื่อกลางวันมีหลายค่าเลยนะครับเป็น เราเห็น นะครับมีของบ่ายช่วงบ่ายมีเงินปอนด์นะครับ มีเงินสวิสฟรังก์มียูโรนะครับ แล้วก็จะมีอีกทีเป็นของยูโรนะตอน3 ทุ่มแต่ว่าดู Impact ไม่ค่อยรุนแรง นะครับแล้วก็จะมีอันเนี้ยผมคิดว่าจะมีนัยสำคัญตอน4 ทุ่มนะดอลลาร์แคนาดานะครับแล้วก็น่าจะมีผลเข้ามาใน USD นะครับ ถ้า USD เคลื่อนไหวมีนัยยะนะครับไม่ว่าขึ้นหรือลงนะ มันจะเป็นผลกับ XAU ด้วยนะครับเดี๋ยว ใกล้ๆเวลาผมอัปเดตให้ทีนะเพราะว่าช่วงนี้ มันมีหลายข่าวอยู่ระหว่างกลางมันอาจจะ เคลื่อนไหวไปก่อนนะครับแต่ว่าถ้าดู Impact เนี่ยตอน 4 ทุ่มเนี่ยน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกัน สำหรับคนที่เทรดน้ำมันนะครับ US Oil นะครับ 2:30 นะดู สต็อกคงคลังนิดนึงนะครับ วิธีการดูสต็อกคงคลังของน้ำมันเนี่ยนะครับก็เขาให้ดูตรงนี้นะ เขาบอกว่าถ้าให้ดูนะครับถ้าตัวเลขมันน้อยกว่าคาดการณ์นะครับจะดีกับ currency นะ เราดูนี่นะครับตัวเลข คาดการณ์อยู่นี่นะ4 จุดขออภัย ผิดตัวนะครับตรงนี้ 1.2 million นะครับถ้ามันน้อยกว่า 1.2 เนี่ยมันก็จะดีกับ USD นะครับ แต่ถ้าตัวเลขมันสูงกว่า นะครับ อาจจะเป็น 1.2 บวกนะครับ มันก็จะเป็นบวกกับ น้ำมันแทนนะ น้ำมันก็จะขึ้นนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันมีสถิติย้อนหลังให้ดูว่า เวลาเขาคาดการ 5 ครั้งย้อนหลังนะครับ ตัวเลข actual ประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำว่าดูค่า actual ก่อนนะครับ เพราะว่าคาดการณ์แต่ละครั้งมันไม่ค่อยตรงนะครับ ก็ให้ดูตัวเลขเฉลยเป็นหลักน่าจะดีกว่านะครับ แล้วค่อยมาดูแนวโน้มกันนะครับกลับไปดู XAU อีกที นะครับ ก็เหมือนจะยังออกข้างอยู่นะ เพราะว่า ก็คิดว่าแกว่งรอข่าวอยู่นะครับ ถ้ายังไม่ทำ low ใหม่ ก็ยังมองเด้งไปทางนี้นะครับ แต่ถ้าหลุดมาก็ลงมาทางนี้ก่อน นะครับ แม้ว่าหลุดลงมามันก็ยังไม่ทำ low ต่ำกว่า low ของเมื่อวาน low ยังยกอยู่ นะครับสมาชิกติดตรงไหนพิมพ์ไว้ก่อนนะ เพราะว่า มันถ้ายังอยู่ในกรอบ sideway เนี่ย เราอาจจะได้ปรับพอร์ต ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเรา buy มา ถ้าใคร buy อยู่ต้นทุน buy ต่ำกว่า 1925 ยังพอถือได้ นะครับ ถ้ากรณีขึ้นเลยคืนนี้ก็ลุ้นไปทางนี้แหละครับ 40 บวกนะ 40 45 นะครับ การที่จะขึ้นไปมันก็ควรจะไม่ต้องทำ low นะ ไม่ควรทำ low ต่ำกว่านี้นะ มันจะเป็นประมาณนี้ เนี่ยมันจะขึ้นประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวตอนแนวโน้มถ้าแนวโน้มเปลี่ยนนะครับ ผมไม่ดูอีกที แต่เบื้องต้นยังอยู่ในกรอบ sideway นี่แหละ กรอบนี้ นะครับ เมื่อมันผ่าน high 1934 มันก็จะทิศทางขึ้น ถ้าหลุด low นี้มาก็จะเป็น ย่อทีนะครับไอเดียอยู่ภาคค่ำประมาณนี้นะ สวัสดีครับ